สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำมัทฉะบราวน์ชูการ์สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีนมสดรสจืดค่ะ นมข้นหวาน นมข้นจืด ผงมัทฉะค่ะ แล้วก็จะมีบุกไข่มุกกลิ่นบราวน์ชูการ์ของติ่งฟงค่ะ ซอสบราวน์ชูการ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ผงมัทฉะหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำร้อน สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นใช้ช้อนคนให้มัทฉะละลายดีเลยค่ะ มาทำส่วนของนมสดกันต่อค่ะ นมสดรสจืด หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ปรับเพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยนมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเตรียมแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ จากนั้นใส่บุกไข่มุกบราวน์ชูการ์ได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำแข็งประมาณ สามส่วนสี่ ของแก้วค่ะ กดๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นบีบซอสบราวน์ชูการ์ตกแต่งขอบแก้วได้ตามชอบเลยค่ะ แล้วเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ จากนั้นใส่ส่วนผสมของนมสดลงไปค่ะ จากนั้นใส่ส่วนผสมของมัทฉะลงไปค่ะ ค่อยๆรินอย่างเบามือนะคะ ด้านบนด้วยฟองนมค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นโรยผงมัทฉะเล็กน้อยเพิ่มความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูมัทฉะบราวน์ชูการ์ทำทานเองที่บ้านได้ง่ายๆหรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะลองไปทำดูนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ